เอาเบียร์มา
ไม่มีแมสเตรียมแมสของเรามาหน่อย
ล้างมือก่อนนะครับ
ไปรับเมียอยู่นี่
เอา ถู ใส่แมสนะครับ ครับใส่เลยครับ
มาดูนี่หน่อยคุณหมอ
ล้างมือด้วยล้างมือด้วยครับ
คุณหมอเป็นยังไงครับคุณหมอ ครับ ครับมาจากสายหน้าเนาะ
จากราศีครับ
อ๋อครับเป็นไข้พอเอาวัดอ๋อครับครับ เกิดไหมไม่เกิดนะครับ ล้างมือหน่อยครับ
ล้างมือหน่อยครับ ถูเลยครับถูมือเลยครับ
วัดอุณหภูมิ วัดผู้โดยสารนิดนึงครับ เอาไปได้ดูไหม เกี่ยวกับถล่มเนาะ จะไปเจอที่จุดเสี่ยงอะไรบ้างไหม ไม่มีนะร้อนไหม ครับปกตินะ โอเคขอบคุณนะครับ
เบื้องต้นนะครับขออนุญาตนำเรียนเรื่องโควิดก่อน ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษขณะนี้ ยังไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีการ ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัด แล้วก็ตอนนี้เรามีมติ ให้ตั้งจุดตรวจคัดกรอง เขตรอยต่อจังหวัดอื่นที่จะเข้ามาในพื้นที่เรา จำนวน 15 จุดนะครับ ก็มีกำลังเจ้าที่ตำรวจเป็นหลัก แล้วก็มีกำลังทั้งปกครองสาธารณสุขร่วมปฏิบัติ ในจุดตรวจทุกจุดครับ ส่วนเรื่อง ช่วง โควิดกำลังแพร่ระบาดพี่น้องประชาชนอาจจะ มีปัญหา ในการใช้ชีวิตบ้างนะครับในส่วนของตำรวจก็จัดตำรวจ ออก ประชาสัมพันธ์ ให้ชาวบ้านระวังป้องกันตัวเองเรื่องโควิด รวมถึงประชาสัมพันธ์เรื่องอุบัติเหตุ เรื่องปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่นะครับ เราเพิ่ม กำลังของตำรวจในการออกตรวจ ในทุกพื้นที่มากขึ้นนะครับ ท่านผู้บัญชาการก็ ให้ นโยบายเกี่ยวกับ1อำเภอ1 safety zone ก็คือจุด เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ อาชญากรรมทั้งหมดในพื้นที่นะครับ กำลังช่วงนี้เราใช้เต็มที่ครับแล้วก็มีกำลังของฝ่ายทหารและก็ปกครอง ร่วม ในการระวังป้องกันภัยให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับ